คู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับ เกมจากกลุ่ม H ไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งบราก้าจากสเปน ช่วงต้นเกมบราก้าลุย
Looking to escape cleverly.
จังหวะเปิดโค้งมาแล้วอัลลันได้มงย้อนสอนครับ ดาบิดเดคีอาพุ่งไปไม่ถึงเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บราก้าออกนำโอ้โหโถมตัดหน้าบุตเนอร์เลยครับ
Downward header, bottom corner. You're not stopping that.
นี่ครับบุตเนอร์ขึ้นไม่ถึงนะครับโฉบตัดหน้าบุตเนอร์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์บราก้าลุยต่อขึ้นทางซ้ายครับเอแด เอแดคล้องหนีคาลิกไปสุดเส้นหลังเอแดข้างในมีอัลลันครับโอ้โหแปรเสาแรกสองประตูต่อศูนย์ครับแฟนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดช็อกตาตั้งเลยครับ
Brilliant feet.
เพียงแค่ยี่สิบนาทีครับ
To the byline,
บราก้าออกนำ
quality finish. And De Gea, you look at him
ไม่เคยแพ้ทีมจากโปรตุเกสในบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเอแดพาหนีคาลิกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเอาละครับอยู่ไม่ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟานเพอร์ซี่ของมาโดนอัดล่วงผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบทางกวะยกยกและชิชาริโต้มงคนเดียวครับ ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองนาทียี่สิบห้า
Great ability by
ตรงเนี้ยโดนอัดทำฟาวล์ก่อนนะครับ อาร์ วี ดี แต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบและคางาวะยก
He is onside.
ชิชาริโต้ไม่ล้ำครับพยายามจะควักแต่ควักไม่ออกครับเบโต้ผู้รักษาประตูของบราก้า
Himself in the right place at the right time.
โอ้โหกินมาได้สองคนครับฟานเบอร์ซี่
You've got a chance.
แล้วตักได้แม่นมากครับคางาวะ ไล่มา หนึ่งสอง เกมในครึ่งหลังฟานเบอร์ซี่เปิดเตะมุมจอห์นนี่อีแวนหมุนไปหมุนมาแล้วเจอบอลอีกครับสองประตูต่อสองนาทีหกสิบสองครับจอห์นนี่อีแวน
Particularly good set piece. Decent flick on at the
ดูครับเคลียร์ไม่ออกครับแนวรับของบราก้ามีแต่สีเขียวดำตรงนั้นนะครับดูครับเขียวดำสามสี่คนแต่หมุนมามาเป็นจอห์นนี่อีแวนซี่มีอยู่คนเดียวครับ แล้วบอลโค้งโค้งมาได้มงชิชาริโต้วันนี้ทำสองประตูครับเป็นประตู สามสอง ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงครับ
Nobody picks him up, and he's
แซงสปอร์ติ้งบราก้าได้
this is hit with
โอ้
a lot of
สุดยอดครับและเป็นสามคะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะบราก้าได้ สามสอง
real quality. Look at the concentration. Absolutely superb. Coming with pace.
ไฮไลท์ในช่วงสุดท้ายของข้าวนี่นะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะสำหรับคู่แรกนะคะ มีทั้งใบแดงและจุดโทษด้วยนะคะ และคู่ที่สองไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะสำหรับแมนยูนะคะ ต้องยกความดีความชอบให้ชิชาริโต้เลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด แปด คู่นะคะ ไฮไลท์โดนๆทุกลูกทุกประตูของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะข้าวยังมีสรุปผลทั้งหมดมาให้ชมกันอีกค่ะ เอาละค่ะ สรุปผลทั้งหมดของวันนี้นะคะ สปาร์ตักมอสโกค่ะ แพ้เบนฟิก้าชนะเบนฟิก้าไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เอาชนะสปอร์ติ้งบาก้าไป สาม ประตูต่อ สอง ค่ะ บาเต้ค่ะ แพ้ต่อวาเลนเซียไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ค่ะ บาร์เซโลนานะคะ เอาชนะเซลติกไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ ชัคตาโดเนตนะคะ เอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ นอร์ทเยลานค่ะ ตีเสมอนะคะ ยูเวนตุส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ กาลาตาสลายค่ะ เสมอกับ ซี เอฟ อาร์ ครูซไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ และคู่สุดท้ายค่ะ ลิลนะคะ แพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือสรุปผลทั้งหมดนะคะ แต่ว่ายังไม่จุใจใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่ากลุ่มของ A ถึง D เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้เตะเลยค่ะ จะมีเตะในวันพรุ่งนี้นะคะ เราไปดูว่าใครเจอกับใครนะคะ แล้วก็ตารางเวลาเนี่ยมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มกันที่ปอร์โต้ค่ะ ในกลุ่ม A นะคะ พบกับดินาโมเคียฟค่ะ คู่ต่อมานะคะดินาโมซาเกร็บค่ะ พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ ต่อด้วยกรุ๊ป B นะคะ อาร์เซนอลจะพบกับชาลเก้ศูนย์สี่ค่ะ ต่อกันด้วยมงปาริเย่ในกรุ๊ป B เช่นกันนะคะ พบกับโอลิมเปียกอสค่ะ มาต่อกันที่กรุ๊ป C ค่ะ เซนิตนะคะ พบกับอันเดอร์เลสค่ะ และต่อกันด้วยมาลาก้าพบกับมิลานนั่นเองค่ะ และกรุ๊ปสุดท้ายนะคะ Group of Death ค่ะ ดอร์ทมุนด์ค่ะ เปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดค่ะ คู่ที่สองนะคะ อาแจ็กพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองค่ะ ค่ะ เวลาก็มีตามที่ข้าวบอกไปแล้วนะคะ แต่ว่าคู่แรกเป็นคู่ของเซนิตนั่นเองนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันในช่วง ห้าทุ่มนะคะ และทั้งหมดที่เหลือก็จะเตะกันในช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวสรุปไฮไลท์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องลากันไปแล้วค่ะ ขวัญข้าวการพิชาสถาปิตานนท์และทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ